ในช่วงวัยสูงอายุ การใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีระเบียบและเหมาะสม ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง การนอนหลับและการตื่นนอนจึงไม่ใช่แค่กิจวัตรทั่วไป แต่เป็นหัวใจของการดูแลสุขภาพ เพราะการนอนที่เพียงพอ และการตื่นนอนในเวลาที่เหมาะสม จะช่วยปรับสมดุลร่างกาย ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน และยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง กระฉับกระเฉง พร้อมรับมือกับกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หากสามารถกำหนดเวลาการนอนและการตื่นให้เป็นกิจวัตรประจำวันได้ จะช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง และยังทำให้จิตใจผ่อนคลายมากขึ้น อีกทั้งการมีกิจกรรมที่เหมาะสมหลังจากตื่นนอน เช่น การยืดเส้นเบาๆ ดื่มน้ำอุ่น หรือการทำสมาธิ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตได้อย่างแท้จริง และถ้าคุณอยากติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ การใช้ชีวิต และแนวทางที่จะทำให้คุณและคนที่คุณรักมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของผมไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญ และสาระประโยชน์ที่ผมตั้งใจนำมาฝากเป็นประจำครับ
ข้อที่ 1 ผู้สูงอายุควรตื่นนอนกี่โมง คู่มือปรับเวลาตื่นให้เหมาะกับอายุ ร่างกาย และแสงแดดเช้า ก่อนจะกำหนดกี่โมงคือเวลาตื่นที่ใช่ สิ่งสำคัญคือเข้าใจหลักการพื้นฐาน 3 ข้อของการนอนในวัยสูงอายุ 1. เวลาตื่นควรคงที่ทุกวันมากกว่าเป็นเวลานอนที่คงที่ เพราะสมองใช้เวลาตื่นเป็นสมอ หรือ anchor เพื่อรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพในแต่ละเช้า 2. ระยะเวลานอนที่แนะนำสำหรับวัย 65 ปีขึ้นไป อยู่ที่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ไม่ใช่ 4-5 ชั่วโมงอย่างที่เข้าใจกันผิดๆ ซึ่งเป็นฉันทามติจากสถาบันวิชาชีพด้านการนอน และมูลนิธิการนอนหลับสหรัฐ 3. เมื่ออายุมากขึ้น ระบบนาฬิกาชีวภาพมักเลื่อนไปเช้า หรือ Phase Advance ทำให้เข้าง่วงเร็วและตื่นเช้าขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นการเลือกเวลาตื่นที่เช้ากว่าเดิมเล็กน้อยและสม่ำเสมอ จะเข้ากับชีวจังหวะของวัยนี้มากที่สุด เลือกเวลาตื่นอย่างไรให้เหมาะจริงกับตัวคุณ แทนที่จะกำหนดเวลาเดียวใช้กับทุกคน ให้ใช้หลัก 3 ขั้นต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 ผูกเวลาตื่นกับแสงเช้า ตั้งเวลาตื่นให้อยู่ภายใน 1 ชั่วโมงหลังพระอาทิตย์ขึ้นของฤดูกาลนั้นๆ ตัวอย่างเช่น ประมาณ 0530 ถึง 0700 น ในหลายพื้นที่ เพราะแสงแดดเช้าคือสัญญาณธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในการตั้งเวลานาฬิกาชีวภาพ ทำให้นอนหัวค่ำได้ง่ายขึ้น คืนถัดๆไปก็ตื่นได้ตรงเวลา ไม่รู้สึกล้าและอารมณ์สดใสกว่าเดิม ขั้นที่ 2 คำนวณย้อนกลับเพื่อหาเวลานอน เมื่อได้เวลาตื่นแล้ว ให้หักระยะเวลานอนเป้าหมาย 7-8 ชั่วโมง ย้อนกลับเป็นเวลาเข้านอน เช่น ถ้าตั้งตื่น 0600 น ให้เข้านอนราว 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ง่วงก่อนเวลานี้ให้ขึ้นเตียงได้ แต่ถ้ายังไม่ง่วงให้ทำกิจกรรมผ่อนคลายไฟสลัวสลัวๆจนง่วงจึงเข้านอน ข้อนี้ช่วยให้ได้ชั่วโมงนอนที่เหมาะสมตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ขั้นที่ 3 คงที่ทุกวัน รวมเสาร์อาทิตย์ ตื่นเวลาเดิมทุกวันเพื่อการเจ็ตแลกสุดสัปดาห์ ที่ทำให้นาฬิกาชีวภาพรวน ยิ่งในวัยสูงอายุที่นาฬิกาเริ่มไวต่อสิ่งกระตุ้น ความคงที่ยิ่งช่วยให้หลับสนิทง่ายขึ้นในคืนถัดไป ตัวอย่างกรอบเวลาที่ใช้งานได้จริง เลือกเพียงแบบเดียวที่เข้ากับกิจวัตรและแสงแดดของคุณ แล้วทำให้คงที่ 2-3 สัปดาห์ แบบเช้าธรรมชาติ เหมาะกับคนง่วงเร็ว ตื่น 0530 น ถึง 0600 น เข้านอน 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เหมาะมากหากคุณตื่นเองอยู่แล้ว หรืออยากใช้แสงเช้าเต็มที่ เช่น รดน้ำต้นไม้ เดินช้าๆหน้าเรือน ข้อดีคือช่วยล็อกนาฬิกาชีวภาพให้มั่นคงและอารมณ์แจ่มใสตอนเช้า แบบกลางวันสมดุล ตื่น 0630 น เข้านอน 22นาฬิกา30 นาทีถึง 23 นาฬิกา ลงตัวสำหรับบ้านที่มีกิจกรรมครอบครัวตอนค่ำเล็กน้อย แต่ยังรับแสงเช้าได้เต็มพอควร แบบค่อยๆเลื่อนสำหรับคนยังนอนดึก ตื่น0 00 น แล้วขยับเร็วขึ้นทีละ 15 ถึง 30 นาที ทุก 3 วัน ทำคู่กับรับแสงเช้าทันทีหลังตื่น จะช่วย retrain วงจรการนอนให้ค่อยๆ ขยับมาช่วงเช้าธรรมชาติ ภายในราว 2 สัปดาห์ โดยไม่ฝืนเกินไป โดยหมายเหตุ ถ้าต้องกินยาที่มีผลต่อความดัน น้ำตาล หรือยาขับปัสสาวะ ให้ผูกตารางยาและอาหารเช้าเข้ากับเวลาตื่นคงที่ แล้วปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเมื่อจำเป็น ผู้สูงอายุจำนวนมากมีโรคประจำตัว หรือใช้ยาหลายชนิด ซึ่งอาจกระทบการนอนได้ สัญญาณว่าเวลาตื่นของคุณพอดีแล้ว หลับได้ภายใน 20-30 นาทีหลังขึ้นเตียง ตื่นแล้วสมองปลุกตัวเองได้ ไม่ต้องงีบยาวตอนกลางวัน อารมณ์เช้าคงที่ไม่หงุดหงิดหรือง่วงจัด ไม่สะดุ้งตื่นบ่อยช่วงตี 3ถึงตี 4ซึ่งมักเกิดเมื่อเข้านอนเร็วเกินไป หรือวงจรนอนขาดความคงที่ในวัยสูงอายุ เทคนิคเสริมเพื่อยึดเวลาตื่นให้แม่น เปิดรับแสงธรรมชาติทันทีหลังตื่น 15-30 นาที เดินช้าๆ หน้าบ้าน ระเบียงหรือริมหน้าต่าง แสงเช้าจะรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพให้แน่นขึ้น คืนถัดไปจะง่วงเป็นเวลาและตื่นง่ายขึ้น ลดไฟจ้าหรือจอสว่างหลัง2 ทุ่ม เพราะแสงช่วงค่ำจะไป delay นาฬิกาชีวภาพทำให้ง่วงช้าและตื่นยากในเช้าอีกวัน หากจำเป็นให้ใช้โหมดลดแสง หรือลด blue light และหรี่ไฟในบ้าน หลีกเลี่ยงงีบยาว ถ้าจะงีบให้จำกัด 10-20 นาทีก่อนบ่าย3เพื่อไม่ไปแย่งแรงง่วงตอนหัวค่ำ ขยับร่างกายเบาๆตอนสาย ยิ่งในวันที่แดดดี ยิ่งช่วยยึดวงจรหลับตื่นให้ชัดขึ้น ถามตอบสั้นๆ ต้องตื่นก่อน 6 โมงเสมอไหม ไม่จำเป็น สิ่งสำคัญคือคงที่ บวกรับแสงเช้า บวกรวมให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน แล้วสังเกตอาการตัวเองเป็นหลัก ถ้าตื่นตี 4ทั้งที่ยังง่วงทำยังไง อย่าเพิ่งลุกขึ้นไปเปิดจอสว่าง ให้ทำผ่อนคลายไฟสลัวสลัวๆถ้ายังตาสว่างมาก ให้ขยับเวลานอนช้าลง 15 นาทีทุก 2-3 วัน จนตื่นเช้าใกล้เวลาที่ตั้งใจ ร่วมกับรับแสงเช้า นอนไม่พอเรื้อรังหรือกรนดัง หรือสะดุ้งหยุดหายใจ ควรพบแพทย์เพื่อตรวจภาวะผิดปกติ เช่น นอนกรนรุนแรง หรือหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งพบได้ในผู้สูงอายุและส่งผลต่อหัวใจ ความดัน และอารมณ์
ข้อที่ 2 ผู้สูงอายุตื่นมาแล้วควรทำอะไรบ้าง กิจวัตรเช้าที่ช่วยให้แข็งแรง สดชื่น และอายุยืน เมื่อผู้สูงอายุตื่นขึ้นมาในเวลาที่เหมาะสมแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการนอนก็คือ กิจวัตรหลังตื่นนอน เพราะกิจกรรมเล็กๆ ที่ทำในช่วงเช้านั้น เปรียบเสมือนการตั้งรหัสให้กับสมองและร่างกาย ว่าวันนี้เราจะสดชื่น แข็งแรง หรืออ่อนล้าและซึมเศร้า การสร้างกิจวัตรเช้าที่ดี ช่วยปรับสมดุลร่างกาย กระตุ้นระบบย่อยอาหาร ระบบเลือด ระบบหายใจ และยังช่วยให้สุขภาพจิตผ่อนคลายมากขึ้นด้วย 1. ดื่มน้ำอุ่นทันทีหลังตื่น 1 แก้ว ร่างกายของผู้สูงอายุสูญเสียน้ำมากในช่วงกลางคืน ทั้งจากการหายใจ เหงื่อ และการขับถ่ายปัสสาวะ เมื่อเราตื่นมาน้ำในร่างกายจึงลดลง การดื่มน้ำอุ่น 1 แก้ว ประมาณ 200-250 มิลลิลิตร ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ปลุกระบบย่อยอาหาร และช่วยให้สมองสดชื่นเร็วขึ้น โดยควรเป็นน้ำอุ่น ไม่ใช่น้ำเย็นจัด เพราะน้ำอุ่นจะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวอย่างนุ่มนวล ไม่กระตุกระบบประสาทอัตโนมัติ และลดโอกาสการเจ็บหน้าอกในผู้ที่มีโรคหัวใจ 2. ยืดเส้นขยับเบาๆบนเตียง หลายคนสูงวัยมักบ่นว่า ตื่นมาทีไร ตัวแข็ง ปวดข้อตลอด นั่นเพราะกล้ามเนื้อและข้อต่อไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวตอนนอน การยืดเส้นเบาๆเพียง 5 นาทีบนเตียง เช่น เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หมุนข้อเท้า หมุนข้อมือ หรือก้มเหยียดลำตัวเล็กน้อย จะช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ ลดอาการตึง และป้องกันการหกล้ม เมื่อลุกขึ้นยืนทันที
3. รับแสงแดดอ่อนยามเช้า หลังลุกจากเตียง ลองเปิดหน้าต่างหรือออกไปหน้าบ้าน รับแสงแดดอ่อนๆ อย่างน้อย 10 ถึง 15 นาที แสงแดดตอนเช้าช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพ ทำให้เราง่วงหัวค่ำได้ตรงเวลา และยังช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดี ซึ่งจำเป็นต่อกระดูกและภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุ การรับแดดเช้ายังมีผลต่ออารมณ์ ลดภาวะซึมเศร้า และความเหงาที่พบบ่อยในวัยนี้ 4. ฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิ 5-10 นาที ช่วงเช้าคือเวลาที่สมองยังโล่ง กิจกรรมใด ๆ ที่เกี่ยวกับการฝึกใจให้สงบ จึงทำงานได้ดีที่สุด ผู้สูงอายุสามารถเลือกนั่งหายใจลึกๆ ช้าๆ หรือทำสมาธิสั้นๆ เพียง 5-10 นาที ก็ช่วยให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันลดลง และอารมณ์สมดุลขึ้นในตลอดทั้งวัน งานวิจัยจำนวนมากยืนยันว่า การทำสมาธิและการฝึกหายใจ ยังช่วยลดความวิตกกังวล และเพิ่มสมาธิของผู้สูงอายุได้อย่างจริงจัง 5. กิจกรรมเบาๆ ก่อนอาหารเช้า ก่อนที่จะรับประทานอาหารเช้า ผู้สูงอายุสามารถทำกิจกรรมเล็กๆ ที่ไม่หักโหม เช่นเดินช้าๆ รอบบ้าน รดน้ำต้นไม้ กวาดลานบ้าน หรือลงมือจัดโต๊ะอาหาร สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายตื่นตัว แต่ยังสร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองว่ามีหน้าที่ มีบทบาท และยังทำอะไรได้ด้วยตนเอง 6. อาหารเช้าที่อุ่นใจ ผู้สูงอายุไม่ควรละเลยอาหารเช้า เพราะคือพลังงานแรกที่จะหล่อเลี้ยงสมองและกล้ามเนื้อ อาหารเช้าที่เหมาะสมควรเป็นแบบเบาแต่ครบคุณค่า เช่นข้าวต้มปลา ข้าวโอ๊ตกับนมถั่วเหลือง ไข่ต้มกับผักนึ่ง หรือกล้วยหอมหนึ่งผลคู่กับโยเกิร์ต อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงอาหารมันจัด หวานจัด หรือเค็มจัด เพราะจะเพิ่มภาระให้หัวใจและไต 7. เช็คยาและสุขภาพเบื้องต้น ถ้าผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดัน หรือหัวใจ กิจวัตรเช้าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ตรวจเช็คยาและร่างกาย เช่น วัดความดันโลหิต วัดน้ำตาลในเลือด ถ้าแพทย์สั่ง และทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด การทำสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เช้า จะช่วยป้องกันการลืม และทำให้วันต่อมาดำเนินไปอย่างมั่นใจ
ข้อที่ 3 กิจกรรมกลางวันและการพักผ่อนสำหรับผู้สูงอายุทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉง จิตใจแจ่มใส และไม่เหงา หลังจากผู้สูงอายุตื่นนอนอย่างสดชื่นในตอนเช้า และทำกิจวัตรที่เหมาะสมแล้ว สิ่งที่จะตามมาตลอดทั้งวันก็คือ กิจกรรมกลางวัน ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิด เพราะกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีร่างกายที่กระฉับกระเฉงเท่านั้น แต่ยังช่วยให้จิตใจไม่ซึมเศร้า ไม่โดดเดี่ยว และทำให้ช่วงค่ำสามารถนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพด้วย 1. การออกกำลังกายเบาๆที่สม่ำเสมอ
กลางวันถือเป็นเวลาที่ร่างกายอบอุ่น กล้ามเนื้อพร้อมที่สุดในการขยับเคลื่อนไหว ผู้สูงอายุควรใช้โอกาสนี้ทำกิจกรรมทางกายที่เหมาะสม เช่น เดินช้าๆ รอบบ้านหรือสวนสาธารณะวันละ 20-30 นาที ทำกายบริหารช้าๆ ยืดเส้นยืดสาย ไทเก๊ก โยคะเบาๆ หรือลีลาสำหรับผู้สูงอายุ การออกกำลังกายระดับเบาถึงปานกลางแบบสม่ำเสมอ ช่วยเสริมความแข็งแรงของหัวใจ กล้ามเนื้อและข้อต่อ ลดความเสี่ยงต่อการหกล้ม อีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลอารมณ์ ลดความวิตกกังวล และความเครียดได้ดี 2. การทำงานอดิเรกและกิจกรรมสร้างสมาธิ ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยมักเจอความรู้สึกไม่มีอะไรทำ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเหงาและภาวะซึมเศร้า ดังนั้นการมีกิจกรรมที่ใช้สมองและใจจึงจำเป็นเช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือฟังธรรมะ ทำงานอดิเรก เช่น ปลูกต้นไม้ วาดภาพ ทำอาหารเบาๆ เล่นเกมฝึกสมอง เช่น ต่อคำศัพท์ เกมจับคู่ เกมตัวเลข เขียนบันทึกประจำวัน กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข แต่ยังเป็นการฝึกสมอง ชะลอความเสื่อม และลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วย 3. การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ต้องการการเชื่อมโยงทางสังคม ผู้สูงอายุก็เช่นกัน การมีเพื่อนคุย มีคนในครอบครัวมานั่งพูดคุย หรือแม้แต่การเข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน ก็ช่วยเติมเต็มจิตใจ ลดความเหงา และทำให้รู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่า โทรศัพท์หาลูกหลาน รวมกลุ่มกับเพื่อนบ้านทำกิจกรรม เข้าร่วมกิจกรรมในวัด หรือชมรมผู้สูงอายุ สิ่งเหล่านี้คือยาที่ดีที่สุดสำหรับใจ เพราะช่วยลดความโดดเดี่ยว และเพิ่มความสุขในแต่ละวัน 4. การพักผ่อนระหว่างวันสำหรับผู้สูงอายุ หากรู้สึกเหนื่อยหรือง่วงในช่วงกลางวัน สามารถงีบสั้นได้ประมาณ 10-20 นาที แต่ไม่ควรนานเกินไป และไม่ควรเกินบ่าย 3 โมง เพราะจะทำให้นอนกลางคืนยากขึ้น การงีบสั้นในเวลาที่เหมาะสม จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งและอารมณ์สดใสขึ้น 5. โภชนาการมื้อกลางวัน อาหารกลางวันควรเป็นมื้อที่เบาแต่ครบ เพื่อไม่ให้ทำให้ร่างกายหนักเกินไป จนง่วงหลังอาหาร เช่น ข้าวกล้องกับปลา ผักต้ม หรือแกงจืดเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ควรเน้นผักและโปรตีนที่ย่อยง่าย และดื่มน้ำให้เพียงพอ แต่หลีกเลี่ยงชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มหวานจัดที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือเสี่ยงน้ำตาลสูงได้ 6. การจัดตารางกิจวัตรกลางวัน การมีตารางชีวิตกลางวันที่ชัดเจน ช่วยให้ผู้สูงอายุไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ตัวอย่างเช่น 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา เดินรอบบ้านหรือยืดเส้น 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ทำงานอดิเรก 12 นาฬิกา รับประทานอาหารกลางวัน 13 นาฬิกา งีบสั้น 15 นาที 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา อ่านหนังสือ ฟังเพลง พูดคุยกับเพื่อน 16 นาฬิกา ทำกิจกรรมครอบครัวเล็กๆ เช่น เล่นกับหลาน
ข้อที่ 4 ช่วงเย็น ผู้สูงอายุควรทำอะไรเพื่อเตรียมร่างกายสู่การนอนหลับที่ดี หลังจากผ่านกิจกรรมกลางวันมาแล้ว สิ่งสำคัญที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องก็คือ การปิดวันอย่างถูกวิธี เพราะพฤติกรรมและกิจวัตรในช่วงเย็น มีผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอน หากทำอย่างเหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายและสมองค่อยๆ ผ่อนคลาย เตรียมเข้าสู่การหลับลึกได้ง่ายขึ้น 1. เลือกกิจกรรมผ่อนคลายเบาๆ ช่วงเย็นไม่ควรทำงานหนักหรือกิจกรรมที่ใช้แรงมากเกินไป เพราะจะกระตุ้นหัวใจและระบบประสาททำให้นอนหลับยาก กิจกรรมที่เหมาะสมเช่น เดินเล่นช้าๆ รับลมเย็นหน้าบ้านประมาณ 15-20 นาที รดน้ำต้นไม้หรือทำสวนเล็กๆ นั่งเล่นพูดคุยกับครอบครัวหรือเล่านิทานให้หลานฟัง ฟังเพลงเบาๆ หรือสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย แต่ยังทำให้จิตใจสงบ อารมณ์เย็นลงก่อนเข้านอน 2. อาหารมื้อเย็นควรเบาและย่อยง่าย มื้อเย็นของผู้สูงอายุควรรับประทานก่อนเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา และควรเป็นอาหารที่ย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม ผักต้ม ปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมันหรือซุปอุ่นๆ ควรเลี่ยงอาหารมันจัด เผ็ดจัด และหวานจัด เพราะจะทำให้ท้องอืด แน่นท้อง ส่งผลให้นอนหลับไม่สนิท รวมถึงควรเลี่ยงการดื่มชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงบ่ายแก่ๆ ถึงเย็นด้วย 3. ออกกำลังกายเบาๆ ถ้าสะดวก ผู้สูงอายุที่ยังมีกำลังพอสามารถทำการยืดเส้นหรือโยคะเบาๆ ช่วงเย็นได้อีกครั้ง ไม่ควรหนักจนเกินไป เช่น ยืนแกว่งแขน หมุนคอ หมุนเอว หรือนั่งยืดกล้ามเนื้อช้าๆ ประมาณ 10-15 นาที สิ่งนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดอาการเกร็ง และช่วยให้หลับสบายขึ้นในตอนกลางคืน 4. จัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้พร้อมพักผ่อน บรรยากาศบ้านช่วงค่ำควรเอื้อต่อการผ่อนคลาย เช่น หรี่ไฟให้สลัว ปิดเสียงรบกวน ลดการเปิดทีวีหรือโทรศัพท์เสียงดังเกินไป การทำให้บ้านเงียบสงบและอบอุ่น จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกปลอดภัย และพร้อมพักผ่อนมากขึ้น 5. งดกิจกรรมที่กระตุ้นสมองเกินไป หลีกเลี่ยงการดูข่าวที่ตึงเครียด การดูละครดราม่าหนักๆ หรือการใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตเป็นเวลานาน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้ง่วง และอารมณ์ที่ตื่นเต้นเครียดจะทำให้นอนหลับยากขึ้น 6. ทำกิจวัตรก่อนนอนให้เป็นสัญญาณร่างกาย ควรสร้างกิจวัตรซ้ำๆก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายเรียนรู้ว่านี่คือเวลาพักผ่อน เช่น อาบน้ำอุ่น แปรงฟัน นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ 5 นาทีถึง 10 นาที เมื่อทำซ้ำเป็นประจำ สมองจะจดจำกิจวัตรนี้เป็นสัญญาณว่าถึงเวลานอนแล้วทำให้ง่วงและหลับง่ายขึ้น 7. ใช้เวลาช่วงเย็นสร้างความผูกพันในครอบครัว สิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือ การใช้ช่วงเย็นเป็นเวลาแห่งความผูกพัน ผู้สูงอายุสามารถนั่งพูดคุยกับลูกหลาน เล่าประสบการณ์ชีวิต หรือทำกิจกรรมเล็กๆ ร่วมกัน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้หัวใจอบอุ่น แต่ยังช่วยลดความเหงา ความวิตกกังวล และทำให้จิตใจสงบพร้อมนอนหลับอย่างมีความสุข
ข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย การนอนหลับตอนกลางคืน และการดูแลตัวเองเมื่อหลับยาก คู่มือทีละขั้นสำหรับผู้สูงอายุให้หลับลึก หลับสบาย และตื่นสดชื่น เป้าหมายการนอนที่ทำได้จริง ตั้งเวลาตื่นคงที่ทุกวัน แล้วคำนวณย้อนให้ได้นอนรวมประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน บางคนอาจสบายตัวที่ 6.5-7 ชั่วโมงก็ได้ ให้ดูที่ความสดชื่นหลังตื่นเป็นหลัก ถ้าคืนไหนนอนไม่พอไม่ต้องตื่นสายชดเชย ให้ตื่นเวลาเดิม แล้วจำกัดงีบกลางวันสั้นๆ เพื่อไม่ให้วงจรหลับตื่นรวน จัดห้องนอนให้หลับง่ายขึ้น 1. อุณหภูมิและอากาศ ให้ห้องเย็นสบาย ระบายอากาศดี ผ้าปูที่นอนโปร่งสบาย ในอากาศร้อนชื้น เลี่ยงผ้าหนาอับเหงื่อ 2. แสง ใช้ผ้าม่านทึบหรือปิดไฟให้มืด แต่มีไฟสลัวทางเดินหรือห้องน้ำกันหกล้ม 3. เสียง ลดเสียงรบกวน ใช้เสียงพัดลมหรือเสียงธรรมชาติกลบเสียงที่แว่วๆได้ 4. เตียงและหมอน เตียงสูงพอดี ลุกนั่งง่าย หมอนรองคอพอเต็ม ไม่สูงเกินจนคอตึง ถ้ามีกรดไหลย้อน อาจหนุนหัวเตียงให้สูงขึ้น 10-15 เซนติเมตร 5. ความปลอดภัย เก็บของเกะกะ พรมลื่น สายไฟ ให้พ้นทางลุกเดินกลางคืน กิจวัตรก่อนนอน 60 นาที ทำเหมือนเดิมทุกคืน ปิดจอหรือลดแสงแรง ปิดทีวี มือถือ แท็บเล็ต เหลือแสงสลัว อาบน้ำอุ่นหนึ่งรอบสั้นๆ ช่วยให้กล้ามเนื้อคลาย แล้วอุณหภูมิร่างกายลดลงช้าๆ เข้าสู่หมวดง่วง เครื่องดื่มอุ่น น้ำอุ่นหรือนมอุ่น หรือนมถั่ว ถ้าแพ้นมวัวหนึ่งแก้วเล็กๆ เลี่ยงชา กาแฟ โกโก้ ยามค่ำ ยืดเหยียดเบาๆ 5-10 นาที หมุนข้อเท้า ข้อมือ ยืดกล้ามเนื้อคอ ไหล่ หลัง สงบใจ หายใจลึกสั้น
478 นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ 5-10 นาที หรือฟังเพลงช้าๆ กิน ดื่ม ยา จัดเวลาให้เหมาะ คาเฟอีน เว้นอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงก่อนนอน กาแฟ ชา ชาเขียว โกโก้ น้ำอัดลมบางชนิด ของมัน เผ็ด หรือหนักท้อง หลีกเลี่ยงช่วง 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน ลดโอกาสจุกแน่นหรือกรดไหลย้อน ดื่มน้ำ ลดปริมาณน้ำ 1-2 ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อลดการลุกเข้าห้องน้ำบ่อยตอนดึก ยาขับปัสสาวะหรือยากระตุ้น ปรึกษาแพทย์เรื่องการเลื่อนเวลากินให้ออกห่างจากเวลานอน ห้ามปรับเองหากเป็นยาตามโรคประจำตัว ถ้านอนไม่หลับกลางคืน ควรทำอย่างไร แผนรับมือทีละขั้น 1. กด 20-30 นาที ถ้านอนไม่หลับหรือสะดุ้งตื่นแล้วนอนต่อไม่ได้ ประมาณ 20-30 นาที ให้ลุกจากเตียง ไปนั่งเก้าอี้ในแสงสลัว ทำกิจกรรมช้าๆ มากๆ เช่น อ่านหนังสือกระดาษ บทสวดหรือหายใจลึก ห้ามจอมือถือข่าวโซเชียล พอง่วงค่อยกลับขึ้นเตียง ทำซ้ำได้ ไม่ฝืนนอนบนเตียงจนกังวล 2. ฝึกกำหนดลมหายใจ สแกนร่างกาย รับรู้การหายใจเข้าออก ไล่สังเกตคลายกล้ามเนื้อจากปลายเท้าขึ้นถึงใบหน้า 3. สมุดวางกังวล ก่อนนอนเขียนสิ่งกังวลหรือสิ่งต้องทำพรุ่งนี้ลงกระดาษให้หมด สมองจะไม่คอยเตือนตอนบนเตียง 4. หลีกเลี่ยงดูเวลา นาฬิกาจะเพิ่มความเครียด ให้เปลี่ยนให้หันหน้าปัดออก 5. งีบกลางวันวันรุ่งขึ้น จำกัดงีบ 10 นาทีถึง 20 นาทีก่อนบ่าย 3 เพื่อลดหนี้นอนโดยไม่รบกวนคืนนั้น รับมืออาการเฉพาะที่ทำให้นอนไม่ดี ปัสสาวะบ่อยกลางคืน Nocturia ลดน้ำผลไม้ฉ่ำน้ำ ซุปช่วงค่ำ ตรวจยาขับปัสสาวะ จัดไฟทางเดินให้ปลอดภัย ปวดคอ ปวดกล้ามเนื้อ ประคบอุ่น ยืดเหยียดก่อนนอน ใช้หมอนรองเข่า หรือหมอนข้าง จัดท่าลดกดทับ กรดไหลย้อน จุกแน่น เว้นอาหารมื้อค่ำให้ห่าง 3 ชั่วโมง เลี่ยงเผ็ด มัน ทอด ยกหัวเตียงสูง ขากระตุก นอนไม่นิ่ง RLS PLMS ลดคาเฟอีน นิโคติน ยืดน่องอุ่นๆ แจ้งแพทย์ถ้ารบกวนมาก นอนกรนรุนแรง หยุดหายใจขณะหลับ ถ้ากรนดัง หยุดหายใจ สะดุ้งสำลัก ง่วงมากตอนกลางวัน ควรพบแพทย์ตรวจคัดกรอง โปรแกรมรีเซ็ตการนอน 7 วันสำหรับผู้สูงอายุ วัน 1-2 ตื่นเวลาเดิม เป๊ะ บวกรับแดดเช้า 15-30 นาที งอนงีบกลางวันสั้นๆ 10-20 นาที วัน 3-4 ลดแสงแรงหลัง2 ทุ่มทำกิจวัตรก่อนนอนเหมือนเดิมทุกคืน วัน 5-6 ถ้านอนยากให้ใช้กฎ 20-30 นาที บวกสมุดวางกังวล วัน 7 ประเมิน ตื่นแล้วสดชื่นขึ้นไหม ถ้ายังไม่พอ คงกิจวัตรเดิมต่ออีกสัปดาห์ แล้วค่อยปรับเวลานอนตื่นครั้งละ 15 นาที เมื่อใดควรไปพบแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญการนอน นอนไม่หลับสัปดาห์ละ 3 คืน นานเกิน 3 เดือน กรนดังมาก มีคนเห็นหยุดหายใจเป็นพักๆ หรือตื่นปวดหัวแสงเช้า หรือง่วงมากผิดปกติ กระสับกระส่ายขากระตุกแรงทุกคืน มีโรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน ใช้ยาหลายชนิดแล้วหลับยาก หรือมีอารมณ์ซึมเศร้า วิตกกังวล หากวันนี้คลิปนี้ช่วยให้คุณหรือคนที่คุณรักนอนหลับสบายขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆ ที่ทำได้จริงจากช่องของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่หลับลึกและตื่นมาสดชื่นนะครับ